ทำไมจึงต้องสวดมนต์ คำถามมนต์คืออะไร มนต์จริงๆแล้วในพระพุทธศาสนาคือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เทศในวาระต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทบทวนคำสอนอีก การทบทวนทำไง ก็สวดหรือภาษาชาวบ้านก็เอามาท่อง เหมือนเด็กท่องหนังสือเวลาไปเรียนนั่นแหละ การสวดพุทธมนต์จะบทไหนก็ตามทีเป็นการทบทวนคำสอนครับ คิดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทำไงล่ะ สวดกันเถอะ ตกลงการสวดมนต์ในพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของการทบทวนคำสอน คำสอนให้หมดทุกข์ คำสอนให้หมดกิเลส เพราะฉะนั้นบทไหนบทไหนขอให้ทบทวนเถอะ ยังไงก็วิเศษ ช่วยให้ผู้ปฏิบัติแก้ไขตัวเองได้ถูกวิธี แล้วก็ทบทวนไป ทบทวนพระคุณทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทบทวนพระคุณของคำสอน ทบทวนพระคุณของพระอรหันต์ ของพระเถระในอดีตที่ถ่ายทอดความรู้ความดีมาถึงเรา มันน่าสวดจริงๆเลย สวดแล้วมันจะเป็นยังไง สวดแล้วแน่นอน ทบทวนแต่ความดีใจก็จะผ่องใสขึ้น อะไรไม่เข้าท่ามันหลุดไปเยอะ ค้างคาใจ อ๋อ วันนั้นไม่เข้าใจ พอสวดหลักเข้าเข้าเลยเข้าใจ ยิ่งไปกว่านั้น พอสวดเข้ามันวางเรื่องอื่นที่อยู่ค้างใจหมดละ ยิ่งสวดยังไงก็ยิ่งได้สมาธิครับ นอกจากทบทวนความจำแล้ว ยิ่งสวดยิ่งได้สมาธิ ยิ่งสวดใจยิ่งกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ไปติดเรื่องงานเรื่องการเรื่องกะโหลกกะลาอะไรก็ไม่รู้ ไม่ติดเรื่องเศรษฐกิจ ไม่ติดเรื่องการเมืองแล้ว มาติดอยู่คำสอนนี้ ใจเลยกลับมาอยู่ที่กลางตัว มันเลยสว่าง ก็เห็นช่องทางแก้ไขตัวเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ได้บุญ เพราะฉะนั้นสวดเถอะบทไหนก็ไม่ว่าแล้วขอให้สวดที่สำคัญนะอย่าขี้เกียจสวดเจ้าค่ะ ชัดไหม อยู่ตรงนี้เอง